ภายหลังจากมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกม 2020 ที่กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น เปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการได้เพียง 1 วัน ทัพนักกีฬาไทยก็สามารถคว้าเหรียญทองมาได้สำเร็จ 1 เหรียญจากน้องเทนนิส พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ ในการแข่งขันเทควันโดหญิงรุ่น 49 กิโลกรัม โดยเส้นทางของน้องเทนนิสในโอลิมปิกเกม 2020 เริ่มต้นที่รอบ 16 คน ชนะอาซิบักเซมเบิร์กจากอิสราเอลขาดลอยไม่ครบยก 29-5 คะแนน ก่อนรอบ 8 คนไล่เตะแซงชนะ ทีคิมตรวงจากเวียดนามไป 20-11 คะแนน จากนั้นรอบรองชนะเลิศไล่อัดมิยูยามาดะเจ้าถิ่นขาดลอย 34-12 คะแนน และในรอบชิงชนะเลิศ น้องเทนนิสฮึดกลับมาแซงชนะอาเดรียนาเซโรโซ อิเกลเซียส ใน 5 วินาทีสุดท้ายไปได้ 11-10 คว้าเหรียญทองแรกมาให้คนไทยได้สำเร็จ พร้อมเป็นเหรียญทองที่ 10 ของทัพนักกีฬาไทยในประวัติศาสตร์ของโอลิมปิก รวมถึงเป็นเหรียญรางวัลที่ 34 ของทัพนักกีฬาไทยในโอลิมปิก ขณะยังเป็นเหรียญทองแรกในโอลิมปิกของกีฬาเทควันโดไทย และเหรียญที่ 6 ของกีฬาเทควันโดไทยในโอลิมปิกอีกด้วยค่ะ วันนี้จึงขอมาทำความรู้จักกับน้องเทนนิส พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกเกม 2020 โดยน้องเทนนิสเป็นชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีอายุ 23 ปี เกิดวันที่ 8 สิงหาคม พ.ศ. 2540 มีพี่น้อง 3 คน เทนนิสเป็นน้องเล็ก โดยเริ่มเล่นเทควันโดตั้งแต่อายุ 7 ขวบ ก่อนเริ่มเข้าแข่งขันตอน 9 ขวบ แต่ผลงานไม่ดีนัก แพ้บ้างชนะบ้าง แต่ไม่ยอมแพ้ ตระเวนเดินสายแข่งรายการระดับเยาวชน เพื่อเก็บประสบการณ์ กระทั่งอายุ 13 ปี น้องเทนนิสพัฒนาฝีมือจนสามารถคว้าเหรียญทองในกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 27 ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งครั้งนั้นฟอร์มได้ไปเข้าตาของโค้ชเชยองซอก ผู้ฝึกสอนเทควันโดทีมชาติไทย ทำให้ประตูสู่ทีมชาติของน้องเทนนิสเริ่มต้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จากนั้นน้องเทนนิส พาณิภัคเข้าร่วมคัดตัวจนกลายเป็นตัวแทนทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันในระดับนานาชาติ ไต่เต้าฝีมือจากดาวรุ่งขึ้นเป็นตัวหลักของทีมชาติ และพัฒนาจนกลายเป็นตัวเต็งแชมป์ในทุกรายการที่เจ้าตัวลงแข่ง ก่อนก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของโลกในเวลานี้ และไม่แพ้ใครมาแล้ว 974 วัน ซึ่งการแพ้ครั้งล่าสุดต้องย้อนกลับไปในวันที่ 23 พฤศจิกายน 2018 เป็นการแพ้ให้กับคิมโซฮุย จอมเตะจากเกาหลีใต้ ซึ่งในการคว้าเหรียญทองโอลิมปิก 2020 ส่งผลให้น้องเทนนิสคว้าแชมป์ครบทุกรายการ และเป็นแชมป์รายการที่ 28 ในการเป็นนักกีฬาอาชีพ รวมไปถึงเป็นนักกีฬาไทยคนที่ 4 ที่ได้เหรียญโอลิมปิกเกม 2 สมัย ต่อจากมนัสบุญจำนง วันดีคำเอี่ยม และพิมพ์สิริสิริแก้ว สำหรับทำเนียบ 28 แชมป์ของน้องเทนนิส พาณิภัคประกอบไปด้วย แชมป์โลก 2 สมัย แชมป์รายการแกรนด์สแลม 2 สมัย แชมป์เวิลด์กรังปรี 6 สมัย แชมป์รายการโอเพ่น 10 สมัย แชมป์มหาวิทยาลัยโลก 2 สมัย แชมป์เอเชียนเกม 1 สมัย แชมป์เอเชีย 2 สมัย แชมป์ซีเกม 2 สมัย และล่าสุดกับแชมป์โอลิมปิกเกม 1 สมัย อย่างไรก็ดีฝากแฟนกีฬาชาวไทยร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ทัพนักกีฬาไทยทุกประเภทกีฬาที่มีคิวลงทำการแข่งขันในโอลิมปิกเกม 2020 เพื่อคนไทยกลับมามีความสุขอีกครั้ง